ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 9 มกราคม 2569 ครับที่ต้องบอกเลยว่าสัญญาณบวกมาแล้วเขมรความแตกครับล่าสุดเนี่ยไทยยึด 35 แนวรบสิ้นสภาพกันเลยทีเดียวข้อมูลนี้ออกมาจากฝั่งของเขมรเองพร้อมกับวิบากฮุนเซนสถานการณ์เนี่ยลุกฮือประท้วงใหญ่ 3 โรงงานติดต่อกันซึ่งก็ยังรวมถึงฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับเริ่มที่จะส่งสัญญาณชัดเจนขึ้นกับการที่เลือกข้างออกมาแล้วนะครับเรียกว่าเป็นระดับผู้ช่วยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเลยที่เข้ามาเยือนไทยเราล่าสุดซึ่งข้อมูลนี้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยรับทราบไปด้วยกันครับโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหทำไปทำมากลายเป็นว่าเขมรแฉกันเองจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ทางฝั่งในเราตีความกับการปะทะกับเขมร2รอบที่ผ่านมาครับก็คือเราเนี่ยสามารถยึดพื้นที่ได้ประมาณหลักร้อยตารางกิโลเมตรแต่ว่าฝั่งเขมรอัปเดตออกมาเนี่ยกลายเป็นเยอะมากกว่าเราอีกครับซึ่งก็เป็นข้อมูลจากฝ่ายค้านที่ไม่ถูกกับฮุนเซนนะครับก็ออกมาเปิดเผยแนวรบล่าสุดที่ก่อนหน้านี้เขมรเคยประจำการอยู่แนวหน้าแต่สุดท้ายแล้วพอปะทะกับไทยเรา2รอบเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรเสียให้เราถึง35จุดด้วยกันย้ำอีกครั้งว่า35จุดซึ่งก็มีการไล่เรียงมาในตัวปราสาทก่อนนะครับตัวปราสาทเนี่ยฝั่งของเขมรครับบอกว่ามีปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายปราสาทคนารวมไปถึงช่องอานม้าที่ไทยเราเนี่ยสถาปนาและก็ยึดเอาไว้ได้นี่เป็นเพียงแค่5จุดหลักๆที่เขมรนั้นตีตราออกมาครับส่วนในบริเวณแนวรบเป็นเนินสูงนะครับอย่างเช่นเนิน350หรือว่าเนินต่างๆเนี่ยเขมรเรียกว่าเปิดพิกัดออกมาเลยครับว่าฐานในเราเนี่ยยึดเอาไว้ได้จุดไหนกันบ้างไล่มาตั้งแต่ปราสาทตาควายเนิน350ที่เราสามารถยึดได้ครับและก็มีเนิน225ใกล้กับปราสาทตาควายรวมไปถึงเนิน500ในบริเวณช่องอานม้าครับแล้วก็ยังมีเนิน323ยังมีเนิน677นะครับแล้วก็ยังมีเนิน400และก็เป็นเนิน284ส่วนในยอดเขาเนี่ยเขมรบอกว่าเรายึดได้เนี่ยเป็นยอดเขาสัตตสูมครับยอดภูมะเขือและก็ยอดพลานหิน8ก้อนนี่เป็นจุดที่เขมรชี้แจงออกมานะครับส่วนในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนตามแนวเขตชายแดนเนี่ยก็จะมีพื้นที่บ้านหนองจานครับพื้นที่บ้านหนองยาแก้วพื้นที่บ้านสามหลังบริเวณผามออีแดงครับแล้วก็มีจุดชายแดนติดพระวิหารช่องซำแตคลองหาดช่องสายตะกูอันนี้เป็นเขตชุมชนหรือว่าเขตใกล้หมู่บ้านที่เราสามารถยึดเอาไว้ได้ซึ่งก็ยังมีลำห้วยแอ่งน้ำพื้นที่ธรรมชาติอีกนะครับที่มีการแบ่งโซนออกมาทั้งบริเวณท่าเส้นธรรมดาโอสเม็ดบึงตะกวนช่องจอมบ้านตาพระยาและก็ยังมีพื้นที่ยุทธศาสตร์ครับที่เขมรออกมาบอกว่าก็มีเขตจรนะครับก็เป็นเขตทหารของเขมรที่เราสามารถยึดเอาไว้ได้และก็มีโขดหินดาอันนี้เป็นชื่อเรียกฝั่งเขมรเราอาจจะไม่คุ้นหูกันหน่อยนะครับแต่ว่าผมพยายามหาข้อมูลแล้วว่า เฮ้ยมันหายากมากนะครับกับข้อมูลนี้ก็มีฐานที่มั่นของเขมรมีอยู่1ฐานนะครับแล้วก็มีเขตหินดาครับภูมะเขือหินดอนภูเขาพลอยตาทาวจุบอังกลุยนะครับและก็จกครัวนี่ก็เป็นทั้งหมดพื้นที่35จุดที่เราสามารถยึดได้แต่ก่อนเนี่ยเขมรเหมือนจะคุมพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ได้เหมือนกันนะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่หลายๆสื่อหลายสำนักเนี่ยออกมาบอกว่าเราสามารถยึดเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 ได้เป็นส่วนใหญ่กับการปะทะรอบที่2กับฝั่งของเขมรโดยเฉพาะจุดหลักๆตัวหลักๆเนี่ยที่เขมรชี้แจงออกมาครับปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายปราสาทคนาและก็ช่องอานม้ายึดได้แบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับซึ่งเขมรก็ยังบอกต่อว่าก่อนเกิดสงครามไทยกัมพูชาเนี่ยฝั่งไทยเราก็ควบคุมดินแดนของกัมพูชาเอาไว้อยู่แล้ว2ใน3พื้นที่แต่ขณะเดียวกันครับทหารกัมพูชาเนี่ยก็ยังคงควบคุมดินแดนของตัวเองได้จำนวนทั้งหมด13จุดซึ่งบอกว่าไม่ได้สูญเสียจากการปะทะรอบนี้ได้แก่ปราสาทพระวิหารครับภูผีเนิน330ครับทุ่งอินทรีภูเขาตางอนหลักเขตที่8มุม3ลานหินรังผึ้งเนิน75นะครับแล้วก็เนิน333รวมไปถึงเนิน398อันนี้เป็นจุดที่เขมรชี้แจงออกมาว่าไม่ได้เสียแนวรบให้กับไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่นอกเขตเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 ที่เราไม่ได้ตีตอบโต้กลับไปโดยเฉพาะเนิน333เนี่ยอันนี้ก็จะคุ้นหูกันหน่อยนะครับแต่ว่าบริเวณภูผียังไม่มีการยืนยันออกมานะว่าเราสามารถยึดได้หรือเปล่าหรือว่าเขมรยึดได้แต่เขมรเนี่ยอ้างออกมาว่าเขาสามารถควบคุมเอาไว้ได้อยู่กับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งก็มีการสรุปออกมานะครับดังนั้นเนี่ยพื้นที่การสู้รบทั้ง2รอบเนี่ยกัมพูชาสูญเสียไปทั้งหมด35จุดและสามารถรักษาไว้ได้13จุดซึ่งเป็นพื้นที่หลายร้อยตารางกิโลเมตรไปจนถึงหลายพันตารางกิโลเมตรเลยโดยดินแดนเหล่านี้ครับกัมพูชาจะไม่สามารถเรียกร้องกลับคืนมาได้อีกเว้นแต่จะมีผู้นำคนใหม่ดังนั้นข้อมูลที่ถูกเปิดออกมานี่เนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยว่าขอเรียกร้องให้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตครับขอโทษประชาชนชาวกัมพูชาและลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อการสูญเสียดินแดนทั้งหมด35จุดเพื่อที่จะเปิดทางให้มีผู้นำคนใหม่ที่มีความสามารถซึ่งจะดำเนินการเรียกร้องดินแดนทั้งหมดเนี่ย35จุดกลับคืนมาผ่านการฟ้องร้องไทยเราครับผ่านศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกและก็ศาลอาญาระหว่างประเทศรวมถึงผ่านกลไกของข้อตกลงสันติภาพปารีสปี 1991 อันนี้คือสิ่งที่เขมรชี้แจงออกมานะครับเกี่ยวกับการปะทะกับไทยเราแน่นอนว่าเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเราสามารถยึดพื้นที่ได้เป็นหมื่นตารางกิโลเมตรนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เขมรไม่มีการพูดถึงครับก็เป็นห้วยตามาเรียกับวัดแก้วถึงแม้ว่าตอนนี้ครับเขมรจะยังควบคุมเอาไว้ได้อยู่เนี่ยแต่ว่าหลังจากการปะทะกันรอบที่2ที่ผ่านมาล่าสุดกองทัพไทยเราครับก็บุกล้อมเขมรไว้ได้เกือบทั้งหมดนะครับเราเนี่ยล้อมเอาไว้ได้แต่ว่าเราไม่ได้มีการยึดได้กับห้วยตามาเรียแล้วก็วัดแก้วแต่ถ้าเกิดมีรอบ3ขึ้นมาเขมรเกิดอยากเฮ้ยพร้อมสำหรับยก3เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ห้วยตามาเรียกับวัดแก้วมันก็มีสูงมากๆนะครับเพราะจุดนั้นเหมือนเราก็ตีวงล้อมเอาไว้ได้ทั้งหมดอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับฝั่งของเขมรเองครับเป็นข้อมูลที่ผมก็ว้าวเหมือนกันนะเราสามารถยึดได้หลายตัวหลายจุดเลยแล้วมันก็ออกไปสู่เขมรแล้วกับข้อมูลนี้นะครับมีคอมเมนต์กันต่างๆนานาเสียดินแดนให้กับไทยเราแต่ อย่าลืมว่าดินแดนตรงนั้นมันเป็นฝั่งของไทยเราผมไม่เชื่อนะว่าเปลี่ยนฮุนเซนแล้วเขมรจะไม่มาแบบตอแยเราแบบนี้อีกก็ยังมีการอ้างออกมาว่าถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำเนี่ยก็ต้องเอาดินแดนทั้ง35จุดกลับคืนมาให้ได้ผ่านศาลโลกบ้างผ่านศาลอาญาโลกบ้างหรือว่าข้อตกลงสันติภาพปารีสซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยรบยังไงก็ไม่จบกับเขมรนะครับแต่ว่าที่แน่ๆสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้บริเวณเขาพระวิหารครับเขมรก็ยังมีการเสริมสร้างที่มั่นแบบมั่นคงหนักมากคือระดมแบบทำที่มั่นกันโอ้โหแข็งแรงนะครับตั้งแต่วันที่หยุดยิงเลยก็ตอนนี้ยังไม่จบนะครับยังขนอุปกรณ์ทำบังเกอร์สร้างบังเกอร์อย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับเอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับที่ฮุนเซนเนี่ยปวดกระบาลกันอีกแล้วเพราะการประท้วงยังไม่จบไม่สิ้นนะครับผมเคยรายงานไปเนี่ยการประท้วงมีอยู่1จุดประมาณ 2,000 คนอัปเดตออกมาล่าสุดอีกแล้วครับกลายเป็นว่าตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่9มกราคมนั้นการประท้วงของเขมรเนี่ยเกิดขึ้นอย่างน้อย3โรงงานเลยซึ่งเป็นทั้งโรงงานรองเท้าครับที่มีการเรียกร้องไม่จ่ายค่าจ้างโบนัสหรือว่างดจ่ายโอทีให้กับชาวเขมรเองที่มีการใช้งานแลกเงินออกมาแต่ว่าตอนนี้การประท้วงหนักข้อเข้าทุกวันนะครับหมายความว่าเศรษฐกิจของเขมรตอนนี้มันก็เริ่มทรุดมากเข้าทุกวันเหมือนกันทรุดแล้วทรุดอีกทรุดจนถึงขั้นฮุนเซนเนี่ยไมเกรนขึ้นกันเลยทีเดียวประกอบกับเราก็สามารถจับกลุ่มชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาเนี่ย37รายและก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยโดยเฉพาะบริเวณในเขตปอยเปตนะครับก็มีการนัดหยุดงานของแรงงานเขมรเองนะประท้วงโรงงานไม่จ่ายค่าแรงแล้วก็บอกให้รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยแทรกแซงสักทีหนึ่งเพราะนายจ้างเป็นชาวจีนครับซึ่งก็เป็นแรงงานชายหญิงหลายร้อยคนนะจากโรงงาน ML ในเขตเศรษฐกิจพิเศษครับในเมืองปอยเปตจังหวัดบันเตยเมนเจยที่ออกมาชุมนุมประท้วงและก็นัดหยุดงานกันหลังจากบริษัทเนี่ยไม่จ่ายค่าจ้างตามสัญญาที่ตกลงกันไว้เลื่อนออกไปเป็นวันนั้นเป็นสัปดาห์นี้สัปดาห์นั้นบ้างและก็มีการออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งแม้ว่าแรงงานเนี่ยจะอดทนมาโดยตลอดพร้อมกับหวังให้กระทรวงแรงงานของเขมรเองนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแทรกแซงแก้ไขสักทีหนึ่งอันนี้เป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะเกี่ยวกับโรงงานของเขมรมันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากนะครับว่าพอเราปิดด่านแล้วเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเขมรอาจจะโดนหนักมากกว่าเดิมแล้วปิดด่านมาน่าจะครึ่งปีได้ก็ทรุดลงแบบตาเห็นเลยนะครับสำหรับเศรษฐกิจเขมรเองตามติดตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับขณะเดียวกันเนี่ยสัญญาณบวกเกิดกับไทยเราอีกแล้วครับเพราะล่าสุดผู้ช่วยรัฐมนตรีครับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาตบเท้าเข้ามาเยือนไทยอีกรอบหนึ่งครับและก็มีการขอบคุณไทยเราที่ลงนามข้อตกลงหยุดยิงกับเขมรและก็บอกกับไทยเราว่าเป็นพันธมิตรเก่าแก่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกยืนยันว่าจะมีความร่วมมือทั้งความมั่นคงการทหารการทูตแบบเต็มสเกลเดี๋ยวก็เป็นมิสเตอร์ครับมิเชลดีซอมเบรผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาครับได้มาเยือนไทยและก็เข้าพบต่างประเทศของฝ่ายไทยเราซึ่งก็มีการอัปเดตสถานการณ์ไทยกัมพูชาด้วยนะครับก็เรื่องราวนี้ครับน่าจะเป็นสัญญาณบวกนะกับความมั่นคงของไทยเราไม่ว่าจะเป็นการทหารทางการทูตระหว่างไทยกับอเมริกาถึงแม้ว่าความจริงใจมันอาจจะยังไม่เยอะก็ตามแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีชาติที่มาเยือนไทยเราชาติที่มาสอบถามไทยเราต่างกับเขมรที่ไม่ค่อยมีเลยนะครับไม่ค่อยมีจริงๆมีแต่ฮุนเซนครับที่ไปเยือนประเทศนั้นประเทศนี้ แต่ว่าไทยเราเนี่ยประเทศอื่นเขามาเยือนนะสอดคล้องกับอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับกับเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาเนี่ยก็ล่าสุดมีการส่งมอบอุปกรณ์ที่รัฐบาลจีนครับจัดหาให้สำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดฝั่งของเขมรเองซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวครับประกอบไปด้วยเครื่องตรวจจับโลหะเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นและก็ยานพาหนะซึ่งการช่วยเหลือนี้ครับก็ฮุนเซนลูบปากเลยไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ได้มาแบบเต็มๆได้มาแบบฟรีๆคือเขมรเก็บกู้ไป10ทุ่นแต่วางเพิ่ม20ทุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยอาศัยเงินจากนานาชาติเนี่ยมา support ตัวเองแบบนี้ทั้งจีนญี่ปุ่นเลยก็บริจาคอย่างเดียวเลยครับทั้งที่เขมรก็มีการวางทุ่นระเบิดเต็มแนวแต่ฮุนเซนเนี่ยเล่นละครเก่งเล่นบทเหยื่อเก่งมากๆคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวก็นี่เป็นเรื่องราวอัปเดตครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราผมเองก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเขมรนั้นไว้ใจไม่ได้ครับสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีความสงบในระดับหนึ่งเพราะเขมรมีการปรับปรุงเสริมที่มั่นรบกันรอบที่แล้วเนี่ยเละเทะมากเกินไปเละเป็นโจ๊กเลยกับฐานที่มั่นต่างๆหลายคลิปฝั่งเขมรครับที่มีการถ่ายออกมาเนี่ยเหมือนจะไม่มีฐานอยู่นะ <laughs> ก็เป็นการสร้างฐานใหม่เหมือนกันก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย